ค่อยๆประคองประคองอย่าไปจับมันแรงอ่ะประคองมันอย่างเดียวมันจะไม่ตามเรา
นี่นะ
เออเห็นนะมือโอบงี้สองมือ อุ้ม
พ่อไม่ได้
ดูพ่อนะ เนี่ยพ่อไม่ต้องกลัวมันตำเนี่ยเนี่ยมันไม่ตำเนี่ยไอ้หน้าเนี่ย
โอบมัน
มันตำที่ไหนแล้วเนี่ย
พ่อดูแม่ดูดิ
มันไม่ตำเออเนี่ยโอบสองมือไว้เงี้ยเออ โยนตกน้ำนะ ให้ปลาตกนะไม่ควร
ลงไปอีกนิดนึงลงไปอีกนิดนึงเมื่อกี้หนูใจร้อนไปหน่อยอ่ะ ค่อยๆค่อยๆ
ปล่อยลงไปเนี่ยเหรอ
อืม
แล้วไงต่อ
ตันเดี๋ยวตาย ไม่ต้องใกล้
เวียง เวียงไป เวียง เย้แม่ดีใจด้วยหนูได้ทำบุญแล้วเนี่ยช่วยมัน
เห็นนะเนี่ยดูที่พ่อ
ช่วยชีวิตมัน
นี่ นี่ เอามันลงไปก่อนอย่างนี้ นี่ ลงไปปุ๊บ รอปลามันขึ้น มันจะขึ้นมันจะขึ้น น่ะนะนะขึ้นแล้ว มาไหม มาไหม
แม่คิดจะลองเอามือแหย่รูนะ
มาไหม มาก็เนี่ยเห็นนะเนี่ย
หุย
เออ
ได้แตงโมมาด้วย
ง่ายง่าย
อืม
แต่มันจะมากินแตงโมที่พี่กิดล่อไว้เปล่า อย่าจับมันอย่างนั้นประคองเฉยๆ
ถ้าเห็นแตงโมด้วยหยุด
ใช้ช้อนมันเฉยๆเออช้อนมันเฉยๆช้อนมันเฉยๆนั่นแหละ
เห็นแตง
ช้อนให้มันอยู่ในนี้อย่างเงี้ย บอบบาบอบออบบอบ
แก
อ่อนโยนกับมันอ่ะเออมันจะไม่ตำเห็นไหม น่ะ อ่อนโยนกับมันมันจะไม่ตำไม่ต้องกลัวมันไม่ต้องกลัวมัน
ดักขอ นั่นเดี๋ยวกินจะให้พ่อนะ
ตัวมันนิดเดียวไม่ต้องกลัวมัน
น่ากลัว
ไม่กลัว เอาเอาใส่มือ
โยนทั้งตะกร้าได้ไหมพ่อ
กลัวปลาก็ทำไม่เอาไม่เอา
เอา
กลัวปลา
เนี่ยดูดู
อุ้ย
กลัวปลาเหรอ
เอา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 พลจับบ่อย
ขวดพลไงขวดพลน่ะ
เออใช้แก้วเลยเอา
แก้วพลน่ะ
ใส่น้ำก่อน
ไม่ต้องใส่
ไม่ต้องไม่ต้อง
เออนะตักเลย
เดี๋ยวมันจะไม่ได้เหวี่ยงเหวี่ยงปลาลงน้ำได้
อ่าโอเค
น่ะ
เหวี่ยงยากกว่าเดิมมั้ยเนี่ย
เหวี่ยงมา ไม่เอาใจช่วยพลกิจทำได้อยู่แล้วหนึ่งสองสาม อุ้ย ลงไปแล้วดีใจด้วย
เห็นที่พ่อทำไหมจุ่มไปก่อนรอปลาขึ้นแล้วค่อยยกอ่าไปลงไป เอาวางไว้บนนี้